ครับปั๊มติ๊กตอนนี้แรงดันอยู่ที่2 บาร์นะปกติมันต้องอยู่3เนี่ยเห็นไหมครับส่วนมากรถจะเจออย่างนี้เรายังไม่ต้อง remap เลย ก็สรุปเลยอย่างนี้คือต้องแก้ปั๊มติ๊กก่อนครับ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆวันนี้เรามาทำงานหน้าร้านบ้างวันนี้ช่างจูนไม่มาต้องจูนเองวันนี้ก็เดี๋ยวไปเจอลูกค้าก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
นี่วันนี้รถเป็นอะไรนะรถเป็นอะไรบ้าง
พอดีช่วงท้ายๆเกียร์มันอมๆอะครับ
คือรถประวานนะประวาน แนะนำประวาน LED แล้วก็ใส่แคมกับท่อกรองมาทีนี้อาการมันเป็นก็คือ ก่อนจะมา remap ก็คือมัน
ก็ เขาเรียกว่าก่อนใส่
ไม่ติดมือนะเมื่อกี้ผมติดเครื่องดูอยู่ใช่ไหม
อ่า ใช่มันจะมีอาการอมๆครับพี่บางที
งั้นเดี๋ยวเราจะวันนี้เราก็จะเช็คก่อนเวลา remap เราก็จะเดี๋ยวผมวัดแรงดันปั๊มติ๊กก่อน
ได้ครับพี่
เดี๋ยวเราก็จะวัดแรงดันปั๊มติ๊กก่อนแล้วก็เฮ้ยเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยผมบอกจริงมันพังเยอะจริงๆ
ครับ
ผมเจอแบบพังไวสุด200กิโลพังแล้ว ยิงแบบ500กิโล1,000กิโลเจอเยอะมากเลยแล้วพอเช็คเข้าไปที่ศูนย์ก็จริงๆที่ศูนย์นี่คือเคลมจริงๆมันเคลมได้นะ
ครับ อ๋อไอตัวปั๊มติ๊กเหรอพี่
แต่ถ้าแบบ ใช่แต่พอเราทำเครื่องแล้วผมไม่แน่ใจคือเราต้องรีบเคลมตั้งแต่เรายังไม่ทำอะไรอ่ะ
อ๋อครับ
แต่ไม่เป็นไรแต่เราวันนี้เราเช็คก่อน
ได้ครับ
ถ้ามันปกติเราก็ remap เพราะว่ารู้สึกก็เหมือนรถมันขาดน้ำมันนั่นแหละ
อ่าครับผม
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าอาการก่อน remap เป็นยังไงนะ
ครับผม
โอเคครับเป็น LED นะครับเดี๋ยวลองดูอาการก่อน ก็ นะครับ เนี่ยมัน นะ มันไม่ค่อยติดมือ เดี๋ยวเราวัดแรงดันปั๊มติ๊กแล้วก็วัดแรงม้าไปด้วยในตัวนะครับเดี๋ยวรอ ช่างนีวัดเอาเกจวัดแรงดันปั๊มติ๊กก่อน เพราะโรคประจำตัวประวานเลยนะ เพราะว่าใส่นี้แล้วดีขึ้นนะแสดงว่าส่วนมากน่าจะมีผลนะครับ
เพราะมันบางทีเปิดไอมันมีเสียงแบบเปิดๆพี่อูดอูดอูดอะไรนะแต่น้ำมันเต็มถังนะพี่
เดี๋ยวให้ช่างเนียติดเกจก่อนเดี๋ยวเราเข้ามาดูเราติดเกจแป๊บนึงโอเคตอนนี้ช่างเนียติดตั้งเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไล่อากาศก่อนนะเราจะไล่อากาศก็คือ เพิ่มเทคนิคนิดนึงนะเราต้องเนี่ยหันในเนี้ยมันขึ้นก่อนเพื่อให้อากาศที่อยู่ในเนี้ย มันออกไปก่อนนะครับเพราะจะได้เข็มมันจะได้ไม่แกว่งนะครับ
Okay.
โอเค ไหนมันจะมีอากาศไหมครับมันจะมีอากาศในสายนะ เราต้องไล่ก่อนจริงๆอ่ะวัดแรงดันอ่ะวัดได้แต่ว่าไอ้เข็มสายไม่สายต้องดูตรงฟองอากาศนี่แหละ เดี๋ยวลองดูแรงดันก่อนก็ได้นี่เอาขึ้นมาดูแรงดันดิ โอ้แรงอุ้ยแรงดันตกหนักเลยเห็นไหมน่ะเห็นไหมฮะ ปั๊มติ๊กเห็นไหมฮะ ถูกคันจริงๆนะครับปั๊มติ๊กตอนนี้แรงดันอยู่ที่2 บาร์นะปกติมันต้องอยู่3เนี่ยเห็นไหมครับส่วนมากรถจะเจออย่างนี้เรายังไม่ต้อง remap เลย ก็สรุปเลยอย่างนี้คือต้องแก้ปั๊มติ๊กก่อนครับ โอเคสรุปเคสนี้ต้องแก้ไขปั๊มติ๊กก่อนถึงจะ remap นะครับเพราะว่า มันถึงรีไปเนี่ยพอเราไปแก้ปั๊มติ๊กมันก็ต้องรีใหม่นะครับเสียตังค์หลายรอบเดี๋ยว เราทำการเจรจากับลูกค้าก่อน โอเคก็สรุปคือปั๊มติ๊กมันเสียนะ
ครับผม
คือจริงๆอ่ะเรายังไม่รู้ว่าอะไรมันเสีย
ครับ
แต่เท่าที่เจอประมาณ LED เนี่ยมันจะเจอแบบหัวมันอ่ะ
ครับ
regulate มันล้า
อืมครับผม
เราต้องส่วนมากที่ผมเจอคือจะเปลี่ยนหัวก่อน
ครับ
คือไม่ต้องเปลี่ยนคือที่ร้านอ่ะดีอย่างนึงคือผมจะลองให้ก่อน
อ่าครับผม
คือถ้าหัวมันหายก็จบแต่ถ้าใส่หัวใหม่แล้วยังเท่าเดิมใส่แล้วมอเตอร์ด้วย
ครับ อ่า
หรืออันดับแรกก็อาจจะลองแค่มอเตอร์ก่อน
ครับ
ถ้ามันขึ้นหัวไม่เสียก็อย่างหนึ่งคือที่ร้านจะผมจะไม่คิดตังค์เลยผมจะคิดตังค์เฉพาะไอ้ที่เปลี่ยนจริงๆ
อ่าครับผม
เดี๋ยวเรามาลองกันว่าไอ้คันนี้มันอะไรมันเสีย
ครับ
บางคนก็ซวยหน่อยสองเด้งเลยก็คือแต่ว่าที่ร้านมันก็จะดีหน่อยผมแยกขายทั้งหมด
<laughs> อ๋อโอเคครับ
แต่ถ้าลูกค้างบถึงจะเบิกทั้งตัว ก็ได้แต่ว่าผมไม่แนะนำผมบอกเลยเพราะเบิกทั้งตัวก็เจอปัญหาเก่า
อ่า อ่าครับพี่
คือมันเป็นปัญหาที่การผลิตอ่ะจริงๆผมก็ไม่ได้ว่า Honda แต่ว่าเพื่อนๆเรามาสอบถามที่ศูนย์ Honda อะไรประมาณ LED จะเป็นโรคประจำตัวมันเลยคือเป็นอย่างนี้แหละโอเคเดี๋ยวเราทำการเช็คก่อน
ครับ ได้ได้ครับ
โอเคเดี๋ยวเราลองปั่นแรงม้าตอนที่ยังไม่ทำอะไรก่อนตอนที่มีปัญหาตอนนี้ก่อนนะแรงดัน2 บาร์อ่ะ ได้ไหมเดี๋ยวเราปั่นปื้นหนึ่งโอเคเนี่ย ตอนนี้เราไม่ทำอะไรนะครับเราเช็คก่อนว่าเปลี่ยนปั๊มติ๊กไปเฉยๆมันจะขึ้นมาเท่าไหร่แล้วก็ remap เสร็จขึ้นเท่าไหร่ ก็คือเมื่อเรารู้เลย มันไม่ติดมือ นี่เราใช้ Super Connect ด้วยนะใช้ Super Connect เช็คด้วยเช็ค EF เบื้องต้นรอด้วยเดี๋ยวเราปั่นไปด้วยดูไปด้วยแล้วก็ขึ้นแรงม้า โอเค ก็ AF ก็ออกบางอันนี้หัวฉีดเดิมใช่ไหม ออกบางก็ตามที่เราเช็คนะครับแรงม้าก็อยู่ประมาณ11ตัว กราฟแต่กราฟสวยนะกราฟสวยคือกำลังน่าจะดี ครับก็ AF เมื่อกี้เราเช็คไปก็ออกบางอยู่ในช่วงท้ายครับตอนท้ายบาง โอเคเดี๋ยวเรามาดูว่าเปลี่ยนปั๊มติ๊กแล้วแก้ไขแล้วมันจะอะไรเกิดขึ้นนะ โอเคตอนนี้เราลื้อมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะลอง เปลี่ยนดูก่อนอ๋อเปลี่ยนเฉพาะตัวมอเตอร์เนี่ยฮะผมเห็นไหมฮะเราลงทุนที่ร้านแยกก็คือของแท้เลยเราจะแกะเอามอเตอร์แท้นะครับตัวนี้เป็น Super Cub ตัวเก่านะครับใส่ด้วยกันได้คือชุดหัวนะชุดหัวกับมอเตอร์ใส่ด้วยกันได้ครับเนี่ยเราก็จะแยกให้ลูกค้าก่อนก็ลองมอเตอร์ก่อนถ้าใส่แค่มอเตอร์มันหายก็หายก็ดีไปนะครับก็ประหยัดงบลูกค้าแต่ถ้ามันไม่หายก็ต้องมีหัวมันด้วยนะครับเนี่ยก็เอาใช้หัวมันด้วยนะครับ นะโอเคเดี๋ยวให้ช่างเน หรือสลับก่อนเอาแต่แค่มอเตอร์ก่อน ก็น้องๆที่ทำตามนะก็ก่อนจะรื้อก็ถ่ายรูปสายไฟไว้ก่อนนะเนี่ยนะมันอย่าห้ามเนี่ยนะมันจะเรียงสายกันนะอย่างนี้นะ อย่าคิดว่าตัวเองแม่นจำได้นะรื้อแล้วงงอ่ะหมุนกลับมันติดนะแต่แรงดันปั๊มติ๊กมันไม่ขึ้นนะบอกก่อนนะ ถ่ายรูปไว้นะครับถ่ายรูปไว้ทุกวันนี้มีโทรศัพท์มันทุกคนง่ายๆครับ ตอนนี้เราก็ยังใส่มอเตอร์เข้าไปนะครับเป็นมอเตอร์ของ Super Cub นี่ครับของปาวานก็จะเป็นตูดแบบนี้Super Cub ก็จะเป็นแบบเนี่ยตูดมีใบพัดนะครับแต่ว่าก็คือมันมิติมันทุกอย่างมันเท่ากันนะครับเราจะลองเปลี่ยนมอเตอร์ก่อนตัวนี้ ใช้หัวเดิมก่อนลองดูว่ามันจะหัวมันจะใช้ได้ไหมถ้ามันใช้ได้ก็จบไปก็แต่ว่าลูกค้าบอกจะเปลี่ยนในตัวแรงอยู่ก็โอเคแต่ว่าถ้ามันไม่หายก็ต้องโดนหัวครับแต่ว่าโดนหัวมอเตอร์อาจไม่พัง หัวถูกกว่านะหัวไม่แพงครับ แพงที่มอเตอร์โอเค เดี๋ยวมาดูผลกันตอนนี้ใส่มาให้ช่างนีประกอบเดี๋ยวเราไปดูตอนตัดภาพไปดูตอน test แรงดันเลย โอเค โอเคครับตอนนี้เราติดตั้งมาแล้วลองเปลี่ยนมอเตอร์ก่อนหายไหมช่างนี ยังไม่หายนะครับเดี๋ยวได้เพิ่งดับ นะครับ นะฮะนะฮะแรงดันยังอยู่ยังไม่ถึง3 บาร์เหมือนเดิม สรุปแล้วหัวมันพัง
เร่งตอนเร่งถึงจะขึ้น
เห็นไหม พอเร่งแล้วมันขึ้นอย่างเงี้ยคือแบบ มันมีปัญหาเรื่องแรงดันเอ๊ะเดี๋ยวลองเอารีเลย์ออกก่อนดิส่วนมากเคยเจอรีเลย์มีปัญหา ลองออกก่อนดิเดี๋ยวง่ายๆเลยถอดเลยเสียบตรงเลย มันก็มีหลายเกรดนะ
อืม
เมื่อกี้เราลองถอดรีเลย์แล้วยิ่งหนักกว่าเดิมอีกนะครับก็เดี๋ยวเรารื้อใหม่มาเปลี่ยนหัวทีนี้ครับจะเปลี่ยนหัวปั๊มติ๊กโอเคเดี๋ยวช่างเนรื้อเปลี่ยนหัวปั๊มติ๊ก จะใช้เป็นหัวนี้นะครับทีนี้ หัวที่บอกอะส่วนมากเป็นที่หัวครับ ก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนหัวด้วยใส่มอเตอร์เดิมคืน ทีนี้นะครับเพื่อประหยัดงบลูกค้าแต่ว่าจริงๆถ้าเปลี่ยนใหม่ทั้งคู่ยังไงก็หาย 1,000,000% แต่ถ้าประหยัดก็ใช้มอเตอร์เดิมนะครับโอเค เดี๋ยวตัดไปตอนเสร็จเลย ตอนนี้เรา ทำการใส่มอเตอร์ตัวเดิมจะเปลี่ยนหัวนะครับเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วเป็นไงให้เน หายนะครับ ก็ลูกค้าก็ประหยัดงบไปไม่เป็นไรผมก็ ทำคลิปให้เฉยๆครับเดี๋ยวผมลองเร่งดูให้เน เอามือนะ ถ้าเป็นมอเตอร์เดิมมันตกอะเรื่องปกตินะครับแต่ว่าแรงดันมันขึ้นมาอยู่3 บาร์แล้วเดี๋ยวลองไล่อากาศหน่อยรอบนี้ อากาศมีในสายครับ ก็เวลาเดินเบาก็3 บาร์ปกติแล้วแต่ว่าตอนเบิ้ลมันก็จะตกหน่อยก็เรื่องปกตินะครับ นี่ก็ตอนมาแน่นอนเดี๋ยวปั่นแรงม้าเลยแป๊บนึง มาอะไรก็ได้หลุดไหม
ไม่น่าจะหลุด
ไม่น่าหลุดหรอกเดี๋ยวเราค่อยดู ก็ดีขึ้นนะครับเป็น11 กว่า AF ก็ดีขึ้นแล้วเลขติดมือขึ้นแล้ว เดี๋ยวลองดูก็ได้ ก็ติดมือในระดับหนึ่ง โอเคก็ติดมือในระดับหนึ่งก็ทีนี้ก็เดี๋ยวผมก็จะ remap ไว้แหละก็เดี๋ยวเราตัดไปตอน remap เสร็จแล้วกันเดี๋ยวผม remap ก็ใช้เวลาพักหนึ่งนะโอเค โอเคครับตอนนี้เราก็ remap เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูแรงม้ากันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเอาฝากหน่อย เดี๋ยวตากล้องจะเป็น โอเค ก็ ผลที่น่าพอใจนะครับค่า AF ก็ได้ ค่า AF นะครับเราเช็คค่า AF ก็ได้ปกติแรงม้าครับก็ได้มาอีกประมาณ1ตัวก็ถือว่าปกติแล้วนะขึ้นมาเป็น12ตัวจากตอนมาเนี่ย11ตัวเราเปลี่ยนปั๊มติ๊กไปขึ้นมาจุด2นี่อันนี้คือเปลี่ยนปั๊มติ๊กขึ้นมาจุด2แล้วเราก็ remap นะครับเสร็จเรียบร้อยขึ้นมาอีกประมาณ1ตัวจากของตั้งแต่แรก ก็ อาการเราก็ติดมือขึ้นครับ ลูกค้าก็ดูหน่อยนะครับ นี่เดิมไหม
ที่ดีกว่าเดิมครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราลงพื้นขี่ดูก็สำหรับคันนี้ก็สรุปเลยคือมา remap แต่ว่าเจอปัญหาปั๊มติ๊กก็คือส่วนมากแล้วรถหัวฉีดน่ะ เพื่อนๆต้องพยายามเช็คประจำนะครับโดยเฉพาะไอ้เจ้าปลาวาฬตัวนี้แหละ แม่งพังบ่อยมากพังแบบสถิติเนี่ยแบบประมาณแบบ10คันเราต้องเจอ5คันขึ้นน่ะที่มีปัญหาเรื่องปั๊มติ๊กนะครับก็เพื่อนๆที่มีรถรุ่นนี้ก็พยายามเช็คด้วยหาที่เช็คใช้เก็บอะไรนะเช็ค ก็คลิปนี้ก็จบไปเท่านี้ครับก็ประมาณนี้สำหรับการทำงานที่ร้านที่สาขาปทุมธานีก็ฝากติดตามด้วยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยก็เจอกันในทั้งเพจทั้ง TikTok สำหรับช่อง YouTube วันนี้สำหรับในส่วนของงาน dyno งานหน้าร้านก็ประมาณนี้ฝากไว้แค่นี้ครับเดี๋ยวเจอกันโอเค